ค่ะ สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะ ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ อาจารย์เขียนไว้เลย ห้า เจ็ด แปด ดาวชุดตรีเทพอีกแล้ว เขาสวยจริงๆนะคะ ในปีนี้ พระดาวพระพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งราชาโชคในเรือนของดาวพระอังคาร ระวัง สามห้า ไว้ดีๆนะ เพราะว่าในครั้งนี้ดาวพระอังคารก็เล็งดาวพระพฤหัสบดีด้วย สามห้า หนึ่งห้า เบียนหน้าแก่ลัคนาที่เป็นเจ้าเรือน เพราะฉะนั้นความโดดเด่นก็จะ ห้าแปด และดาวพระราหูก็เพิ่งยกย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่เอง เพราะฉะนั้น ห้าแปด เนี่ยโดดเด่นอันดับหนึ่งเลย อันดับสองก็คือ ห้าสาม และ หนึ่งห้า อันดับสามคือ สองศูนย์ และ เก้าห้า ห้าเจ็ด เจ็ด เก้า ตามลำดับเลยนะคะ เรามาดูง่ายๆกัน การแบ่งดาวในครั้งนี้ครึ่งบนเนี่ยสวยมากเลยนะคะ ดาวพระเสาร์เบียนหลัง ดาวพระพฤหัสบดีเบียนหน้า โดยมีดาวพระราหูกุมลัคนาในเรือนของดาวพระพฤหัสบดี เพราะฉะนั้น แปดห้า เนี่ยโดดเด่น เพราะดาวพระราหูเพิ่งแยกย้ายจากดาวพระพฤหัสบดีมาในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระวังดีๆนะ ห้าแปด ห้าสาม โดดเด่นมากเลย แล้วดาวพระจันทร์กับดาวพระมฤตยู สองศูนย์ โยกหน้าแก่ลัคนา ในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที และเป็นเรือนกระดุมพระของดวงเมืองดวงโลกด้วย สองศูนย์ โดยมีดาวพระเกตโยกหน้าและดาวพระเสาร์โยกหลังแก่ลัคนาดวงเมืองดวงโลก ที่มีดาวพระพฤหัสบดีกุมลัคนาอันสว่างเจอจ้าแล้ว เพราะฉะนั้นก็ระวัง ห้าเก้า และ ห้าเจ็ด ไว้ด้วย ส่วนดาวชุดด้านล่างเนี่ยเป็นภาคกลางวันแล้วดูดีๆนะ หนึ่งสาม ท่านก็โดดเด่นที่เล็งกับดาวพระพฤหัสบดี และดาวพระศุกร์สถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพุธ หกสี่ สี่หก และดาวพระพุธสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระอังคาร สามสี่ โอกาสที่จะเป็นไปได้ หกหนึ่ง หกสาม หนึ่งสาม และ สี่สาม แต่ตามกระดานเนี่ยอาจารย์ให้ความสำคัญกับดาวชุดตรีเทพ ห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ด ห้าแปด และ เจ็ดแปด ระวังดีๆนะ ดาวสามองค์เนี่ยโดดเด่นยิ่งหนัก และครั้งนี้อาจารย์ก็ให้ สองศูนย์ สองเก้าเก้าศูนย์ ด้วย มีแค่นี้เองนะคะ อาจารย์สรุปให้คอยระวังพระราหูหน่อยนะ เดี๋ยวจะมาแปดแปดซะ ครั้งนี้อาจารย์ให้แปดห้า ห้าสาม หนึ่งสาม หนึ่งห้า สองศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าสอง และเก้าห้าห้าเจ็ด มีแค่นี้เองนะคะ ค่ะ ก็ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดี มีความสุข ถูกรางวัลมั่งคั่ง ร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ